ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ผืนทรายแห่งมิติ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง พระราชวังนั้นมีรังสีของความเก่าแก่โบราณโบราณราวกับตั้งอยู่มาแล้วนานนับปีไม่ถ้วนโครงสร้างของมันเหมือนจะทะลุออกมาจากช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ พระราชวังนี้น่าจะเป็นสิ่งที่นักปราชญ์โบราณหรันชิวสร้างไว้ถ้ามีเครื่องรางฟ้าประทานในตำนานอยู่ที่นี่จริงๆมันก็คงจะอยู่ข้างในนั่นแหละหลัวลั่วชิงพูด มองแค่แวบเดียวก็เห็นชัดแล้วว่าพระราชวังนี้ไม่ธรรมดามันไม่ได้มีโครงสร้างเหมือนกับสิ่งปลูกสร้างทั่วไปและวิธีการปกปิดตัวเองของมันก็สร้างความหวาดกลัวให้เกิดขึ้นได้แม้แต่กับหัวใจของเหล่านักรบขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ทำให้คู่ควรที่จะเป็นผลงานของศิษย์สายตรงที่แข็งแกร่งที่สุดของปรมาจารย์ขง จางเซเวียนเปิดใช้งานดวงตาอย่างรู้เขาสำรวจพื้นที่โดยรอบพระราชวังอย่างรวดเร็วครู่ต่อมาก็พูดอย่างเคร่งขรึมร่องรอยสิ้นสุดลงที่นี่เป็นไปได้ว่าเจ้าสี่คนนั่นเข้าไปในพระราชวังแล้วเรารีบตามเข้าไปเถอะ รู้ดีว่าเรื่องนี้สำคัญแค่ไหนทั้งสามจึงรีบบินไปยังพระราชวังที่อยู่ตรงหน้า แม้พระราชวังจะดูเหมือนอยู่ไม่ไกลจากพวกเขานักอย่างมากก็ราวยี่สิบลี้แต่ทุกคนก็พบว่ามีบางอย่างผิดปกติเพราะไม่ว่าจะพยายามบินไปอย่างรวดเร็วสักแค่ไหนพระราชวังก็ยังคงรักษาระยะห่างกับพวกเขาอยู่เท่าเดิมราวกับช่องว่างระหว่างทุกคนกับพระราชวังนั้นไม่ได้ลดลงเลย เราเจอเข้ากับค่ายกลภาพลวงตาอีกอันหรือเปล่าจางเซเวียนถามด้วยสีหน้าไม่สู้ดี เขาเคยเจอสถานการณ์แบบนี้เมื่อครั้งอยู่ที่สดาบของผู้อาวุโสผู้เชี่ยวชาญเพลงดาบมันดูจะเป็นเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติคือไม่ว่าเขาจะเดินไปไกลสักแค่ไหนลงท้ายก็จะวนกลับมาที่จุดเดิม หรือว่าจะเป็นสถานการณ์แบบเดียวกัน ไม่ใช่หรอกหลัวลั่วชิงรู้สึกถึงปัญหานี้เช่นกันเธอขมวดคิ้วถ้าฉันเข้าใจไม่ผิดมันน่าจะเป็นผืนทรายแห่งมิติ ผืนทรายแห่งมิติจางเซเวียนงง แม้แต่วาบูเฉินก็ไม่เข้าใจ ฉันเคยอ่านในหนังสือที่มีบันทึกไว้ผืนทรายแห่งมิติคือผลผลิตของมิติที่แตกสลายซึ่งหากผืนทรายรวมตัวเข้าด้วยกันอีกครั้งก็สามารถสร้างมิติที่สมบูรณ์แบบได้แต่การเดินทางข้ามผืนทรายแห่งมิติถือเป็นภารกิจที่ท้าทายมากหลัวลั่วชิงอธิบาย ถ้าจะพูดให้เห็นภาพก็เหมือนกับพายเรือทวนกระแสน้ำยิ่งพายเร็วขึ้นเท่าไหร่แรงต้านก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นด้วยเหตุนี้ไม่ว่านักรบคนหนึ่งจะทรงพลังสักแค่ไหนก็จะต้องจนปัญญาเมื่ออยู่ต่อหน้ามันไม่อาจเดินทางรุดหน้าไปได้ ในอีกแง่หนึ่งแม้เราจะรู้สึกว่ากำลังเดินทางด้วยความเร็วเท่าเดิมแต่การเลื่อนไหลของมิติที่อยู่ในผืนทรายแห่งมิตินั้นจะกดข่มเราไว้ทำให้การเคลื่อนไหวของเราเชื่องช้าราวกับหอยทากส่งผลให้เราแทบไม่ก้าวหน้าไปไหนเลย มีของแบบนี้อยู่ในโลกด้วยหรือจางเซเวียนนออัศจรรย์ใจ เขาไม่เคยได้ยินเรื่องผืนทรายแห่งมิติมาก่อนแต่คำอธิบายของหลัวลั่วชิงทำให้เข้าใจชัดเจนมันก็ไม่ต่างอะไรกับการวิ่งบนสายพานยิ่งพยายามวิ่งไปข้างหน้าสายพานก็จะเลื่อนกลับไปข้างหลังทำให้ระยะทางที่ได้เป็นศูนย์ต่อให้วิ่งเร็วขนาดไหนก็จะย่ำอยู่ที่เดิมไม่อาจรุดหน้าไปได้เลย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเราคงเดินหน้าโดยผ่านบริเวณนี้ไม่ได้แล้วสี่คนนั่นผ่านอุปสรรคนี้ไปได้อย่างไรวาวูเฉินขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ในแง่ของพละกำลังพวกเขาไม่ได้อ่อนด้อยกว่าทั้งสี่คนนั้นเลยแต่ทำไมอีกฝ่ายถึงผ่านผืนทรายแห่งมิติไปได้ในขณะที่พวกเขาทำไม่ได้ เป็นไปได้ว่าพวกนั้นคงใช้ของล้ำค่าบางอย่างที่สกัดกั้นการเคลื่อนไหวของผืนทรายแห่งมิติไว้เมื่อกระแสการพัดของทรายถูกระงับการเดินทางผ่านมันก็คงไม่ยากเกินไปหลัวลั่วชิงอธิบาย เป็นไปได้ไหมหากเราจะใช้หลุมแห่งมิติเพื่อกระโจนผ่านผืนทรายแห่งมิตินี้เราน่าจะผ่านมันไปได้เช่นกันไม่ใช่หรือจางเซเวียนตั้งคำถาม ก่อนหน้านี้วาวูเฉินได้ใช้ประโยชน์จากหลุมแห่งมิติเพื่อข้ามระยะทางหลายล้านลี้ได้ในชั่วพริบตาในเมื่อระยะห่างระหว่างพวกเขากับพระราชวังก็เพียงแค่ยี่สิบลี้เรื่องนี้ก็น่าจะง่ายกว่ากันมาก ทฤษฎีของการเดินทางโดยใช้หลุมแห่งมิตินั้นก็เหมือนการใช้ค่ายกลทะลุมิติคุณพูดไม่ผิดหรอกที่ว่าเราสามารถกระโจนผ่านผืนทรายแห่งมิติได้แต่ปัญหาก็คือผืนทรายแห่งมิตินั้นไม่เสถียรหากเราพยายามเดินทางข้ามมันโดยใช้ศาสตร์แห่งมิติฉันเกรงว่ามันอาจก่อให้เกิดคลื่นรบกวนของมิติขึ้นในเมื่อมิติลี้ลับแห่งนี้มีความแข็งแรงมั่นคงอย่างที่เราคาดไม่ถึงฉันจึงไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องดีนะหากจะพยายามทดสอบความแข็งแรงของมันโดยใช้คลื่นรบกวนแห่งมิติหลัวลั่วชิงตอบพร้อมกับขมวดคิ้ว ต่อให้นักรบขั้นการพักฟื้นภายในก็ยังมีปัญหาในการเอาตัวรอดจากคลื่นรบกวนแห่งมิติดังนั้นการที่จะพยายามกระโจนข้ามมันจึงถือว่าอันตรายมากสำหรับจางเซเวียนอีกอย่างมันอาจนำความไม่เสถียรมาสู่มิติลี้ลับที่พวกเขากำลังอาศัยอยู่และนั่นอาจนำไปสู่ผลกระทบอันไม่พึงปรารถนาได้ ก็แปลว่าไม่มีทางที่เราจะผ่านมันไปได้เลยจางเซเวียนตั้งคำถามอีก บินข้ามมันไปก็ไม่ได้ใช้การกระโจนผ่านมิติก็เป็นอันตรายพระราชวังอยู่ต่อหน้าต่อตาพวกเขานี่เองจะไม่มีหนทางไปถึงที่นั่นเลยจริงๆหรือ ก็ไม่เป็นอย่างนั้นเสียทีเดียวหรอกหากเราสามารถสกัดกั้นพื้นทรายแห่งมิติให้หยุดนิ่งได้เหมือนที่พวกนั้นทำก็คงผ่านมันไปได้สบายหลัวลั่วชิงตอบ สกัดกั้นผืนทรายแห่งมิติให้หยุดนิ่งจางเซเวียนทวนคำคณเบนสายตาไปที่วาวูเฉิน ความเข้าใจเรื่องมิติของเด็กชายวัยรุ่นคนนี้เทียบชั้นได้แม้แต่กับเหล่าผู้เชี่ยวชาญของตระกูลหลัวบางทีเขาอาจมีวิธีแก้ปัญหาที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ เห็นสายตาของจางเซเวียนวาวูเฉินสายหน้าถ้าผมมีเครื่องเก็บงำมิติของตระกูลหลัวก็คงจัดการได้แต่เกรงว่าในสภาวะนี้ผมคงทำอะไรไม่ได้หรอก เครื่องเก็บงำมิติ มันเป็นของล้ำค่าที่ผู้ก่อตั้งตระกูลหลัวพบโดยบังเอิญมีความสามารถในการยับยั้งมิติให้หยุดนิ่งและสยบคลื่นรบกวนของมิติได้ผืนทรายแห่งมิติที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นถือว่ารับมือด้วยได้ยากแต่หากมีเครื่องเก็บงำมิติเราก็สามารถสกัดกั้นการเคลื่อนไหวของมันได้โดยง่ายวาวูเฉินพูดพร้อมกับพยักหน้า เครื่องเก็บงำมิติมีอานุภาพไร้เทียมทานขนาดนั้นเชียวหรือ จางเซเวียนตาโตด้วยความประหลาดใจ เขาเคยได้ยินว่าองค์หญิงน้อยแห่งตระกูลหลัวมีเครื่องเก็บงำมิติและเคล็ดวิชาผู้เก็บงำมิติทำให้เธอมีประสิทธิภาพการต่อสู้ที่สร้างความพรั่นพรึงให้กับนักรบทุกคนแต่เขาก็ไม่เคยดวลกับเธอมาก่อนและในส่วนลึกของหัวใจเขายังมองเธอเป็นสาวน้อยใสซื่อมัญญาธรรมที่เรียกขานเขาว่าท่านอาจารย์ จางเซเวียนไม่เคยคิดเลยว่าเครื่องเก็บงำมิติจะมีอานุภาพน่าทึ่งขนาดนี้ เครื่องเก็บงำมิตินั้นเป็นของล้ำค่าที่มีอานุภาพไร้เทียมทานแต่เท่าที่ฉันรู้สึกหลัวชีชีน่าจะยังไม่สามารถปลดปล่อยประสิทธิภาพของมันออกมาได้หลัวลั่วชิงตั้งข้อสังเกตแต่นั่นแหละพูดกันตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกเครื่องเก็บงำมิติไม่ได้อยู่ที่นี่หรือต่อให้เรากลับไปนำมันมาได้ก็คงมาไม่ทันเวลา ก็จริงจางเซเวียนพยักหน้าอย่างจนปัญญา ถึงเครื่องเก็บงำมิติจะมีพลังอันน่าทึ่งแต่พวกเขาก็ไม่ได้มีมันอยู่กับตัว อีกอย่างหลังจากที่เขาฝากรอยแผลลึกไว้ในหัวใจของหลัวชีชีแล้วต่อให้เขาจะหน้าด้านหน้าทนขนาดไหนก็คงไม่อาจกลับไปยังตระกูลหลัวเพื่อขอยืมของล้ำค่าของพวกเขาได้ พูดถึงเครื่องเก็บงำมิติผมเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาถ้าเราแต่นั่นคงไม่ได้ผลหรอกช่างมันเถอะวาบูเฉินพูดขึ้นมาอย่างกระทันหันแต่หลังจากพูดไปเพียงไม่กี่คำเขาก็ยิ้มเจื่อนและส่ายหน้า จางเซเวียนหันไปพูดสิ่งที่คุณคิดออกมาเถอะเราอาจพบหนทางแก้ไขที่ทำได้จริงก็ได้ อันที่จริงความเข้าใจเรื่องมิติของตระกูลหลัวกับของนักปราชญ์โบราณชิวอูนั้นต่างก็มีต้นกำเนิดมาจากเครื่องเก็บงำมิติดังนั้นแก่นสารของมรดกตกทอดเรื่องมิติของพวกเขาจึงอยู่ที่การสกัดกั้นและการเสริมกำลังมิติให้เกิดความเสถียรต้าพวกเราคนใดคนหนึ่งทำความเข้าใจมันได้เราก็จะสามารถยับยั้งกระแสของผืนทรายแห่งมิติและบินข้ามมันไปได้อย่างง่ายดายวาบูเฉินพูด แต่แก่นสารของมิตินั้นก็ทำความเข้าใจได้ยากกว่าแก่นสารเรื่องอื่นๆผมใช้เวลานานนับปีไม่ถ้วนกว่าจะมีความเข้าใจเรื่องมิติในระดับนี้และต้องอ่านหนังสือโบราณโบราณมากมายกว่าจะเข้าถึง เมื่อได้ยินคำนั้นจางเซเวียนพลันนึกได้และถามว่าถ้าผมแบ่งระดับขั้นของมิติออกเป็นการบีบอัดการทะลุมิติการควบคุมการสรรสร้างและการทำลายผมจะต้องสำเร็จความเข้าใจขั้นไหนถึงจะศึกษาแก่นสารเรื่องมิติของตระกูลหลัวได้ ถ้าคุณแบ่งโดยใช้ระดับขั้นแบบนั้นวาบูเฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งคุณจะทำความเข้าใจแก่นสารแห่งมิติของตระกูลหลัวได้ก็ต่อเมื่อเข้าถึงขั้นสี่ซึ่งเป็นขั้นของการสรรสร้าง ขั้นสี่ จางเซเวียนตาโตด้วยความตื่นเต้นเขาเหยียดริมฝีปากยิ้มอย่างมั่นใจจากนั้นก็ตั้งคำถามอีกครั้งด้วยแววตาเป็นประกาย เมื่อครู่นี้คุณพูดว่าคุณมีหนังสือโบราณโบราณมากมายที่เกี่ยวกับมิติแล้วตอนนี้มีอยู่กับตัวหรือเปล่าผมอยากขอยืมหน่อย ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ศาสตร์การปลดปล่อยมิติเทียบฟ้าขั้นสี่ คุณอยากอ่านตอนนี้หรือว่าบูเฉินชะงักไปกับคำพูดนั้น เขาไม่เข้าใจว่าชายหนุ่มคิดจะทำอะไร ทุกคนกำลังหารือกันเรื่องที่จะเอาตัวรอดจากผืนทรายแห่งมิติและเข้าสู่พระราชวังเพื่อตามหาเครื่องรางฟ้าประทานในตำนานแต่ในช่วงเวลาคับขันแบบนี้คุณกลับบอกผมว่าคุณอยากอ่านหนังสือ จะเสนอแนะอะไรที่มันเหมาะสมกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง ปรมาจารย์จางเรากำลังตกที่นั่งลำบากนะเราเข้าพระราชวังไม่ได้ถอยกลับก็ไม่ได้ด้วยทำไมเราไม่หารือกันว่าจะไปจากที่นี่ได้อย่างไรมันน่าจะดีกว่าวาวูเฉินแนะนำอย่างกระอักกระอ่วน พูดตามตรงถ้าไม่ใช่เพราะหลัวลั่วชิงชอบหมอนี่เขาคงจะตบอีกฝ่ายให้ตายไปแล้ว ถือว่าตัวเองมีอภิสิทธิ์ก็เลยทำอะไรตามใจอย่างนั้นสิ ผมพูดแบบนั้นก็เพื่อจะพาพวกเราออกจากสถานการณ์นี้จางเซเวียนตอบผมเคยเห็นตระกูลหลัวใช้ความสามารถของสายเลือดและศาสตร์ลับแห่งมิติของพวกเขามาแล้ว ขอแค่คุณมอบหนังสือเกี่ยวกับมิติที่คุณมีอยู่ให้ผมผมคิดว่าผมพอจะประมวลเทคนิควรยุทธ์ที่มีรูปแบบเดียวกันคือมีองค์ประกอบของแก่นสารแห่งมิติและสามารถแก้ไขสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ได้ คุณจะฝึกฝนวรยุทธ์ตอนนี้หรือไงวาวูเฉินแทบกระอักเลือด ที่แท้โฮมนี่ก็คิดแบบนี้นี่เอง เขาช่างฝันกลางวันได้เก่งจริงๆวารูเฉินสูดหายใจลึกเพื่อระงับอารมณ์ที่กำลังพุ่งปรี๊ดก่อนจะสงบลงและพูดว่าประมาจารย์จางผมรู้ว่าคุณเป็นคนปราดเปรื่องแต่กฎเกณฑ์แห่งมิตินั้นคือกฎเกณฑ์ที่ยากที่สุดในบรรดากฎเกณฑ์ทั้งหลายแหล่ของโลกใบนี้ โดยเฉพาะสำหรับแก่นสารของมิติและการสกัดกั้นมิติมีอัจฉริยะมากมายนับไม่ถ้วนที่ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อศึกษาศาสตร์นี้แต่ก็ไม่ก้าวหน้าไปไหนเลยผมเกรงว่าคุณมาเริ่มฝึกฝนวรยุทธ์เอาตอนนี้คงจะสายไป ถ้าการทำความเข้าใจกฎเกณฑ์แห่งมิติมันง่ายดายตระกูลหลัวคงไม่มีสถานภาพสูงส่งในทวีปแห่งปรมาจารย์อย่างทุกวันนี้ มาคิดจะศึกษาเล่าเรียนหลังจากที่ตัวเองติดกับแล้วคุณคิดว่าแก่นสารแห่งมิตินั้นเหมือนกะหล่ำปลีที่มีขายข้างถนนจะหยิบฉวยเอาเมื่อไหร่ก็ได้ที่ต้องการหรือไง ขณะที่วาอูเฉินกำลังจะพูดต่อก็ได้ยินเสียงเบาๆของหลัวลั่วชิงดังขึ้นอย่างไม่ค่อยพอใจนัก ถ้าจางเซเวียนพูดแบบอนนั้นเขาก็คงพิจารณาดีแล้วมอบหนังสือให้เขาไปเถอะ ขอรับนายหญิง ในเมื่อหลัวลั่วชิงเอ่ยปากวาบูเฉินก็ไม่กล้าพูดอะไรอีกเขาสะบัดข้อมือและนำหนังสือกองใหญ่ที่รวบรวมไว้ตลอดระยะเวลาหลายปีออกมามันกองทับซ้อนกันขึ้นไปจนเหมือนกับภูเขาขนาดย่อมย่อม ขณะที่นำหนังสือเหล่านั้นเอามาเขาก็อดฮึดฮัดในใจไม่ได้สงสัยเหลือเกินว่าหมอนั่นใช้เวทมนต์ชนิดไหน นายหญิงจึงเชื่อใจเขามากขนาดนี้ จางเซเวียนไม่รู้ว่าวาอูเฉินคิดอะไรเขารีบกวาดสายตาผ่านกองหนังสือและถ่ายโอนมันเข้าสู่หอสมุดเทียบฟ้าขณะที่กำลังประมวลหนังสือเหล่านั้นเป็นศาสตร์แห่งการปลดปล่อยมิติเทียบฟ้าก็ทำทีหยิบหนังสือเล่มหนึ่งจากในกองมาเปิดอ่านเป็นการกลบเกลื่อน แต่โชคร้ายที่หนังสือเล่มที่เขาหยิบมานั้นมีแต่จะทำให้อารมณ์ของวาอูเฉินเดือดพล่านขึ้นอีกเขาแทบกระอักเลือดออกมา บนปกหนังสือเขียนไว้ว่ากฎเกณฑ์แห่งมิติสำหรับมือใหม่ มาอ่านกฎเกณฑ์พื้นฐานของมิติเอาตอนนี้ผมคงแก่ตายเสียก่อนว่าคุณจะเข้าถึงแก่นสารของมิติ ถึงว่าบูเฉินจะขัดใจสักแค่ไหนแต่ในเมื่อหลัวลั่วชิงให้ท้ายจางเซเวียนเขาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องระงับความหงุดหงิดไว้ ส่วนจางเซเวียนขณะที่พลิกดูกฎเกณฑ์แห่งมิติสำหรับมือใหม่สมาธิของเขาก็เพ่งอยู่กับหอสมุดเทียบฟ้า ก่อนหน้านี้ตอนที่เขาประมวลหนังสือมากมายที่วาวูเฉินมอบให้เขาเพื่อให้กลายเป็นศาสตร์แห่งการปลดปล่อยมิติเทียบฟ้าเขาได้กำจัดข้อบกพร่องของมันออกไปจำนวนหนึ่งด้วยปริมาณหนังสือที่มีอยู่มากมายในตอนนี้จางเซเวียนจึงประมวลศาสตร์แห่งการปลดปล่อยมิติขั้นสี่ได้สำเร็จและมีความสมบูรณ์แบบถึงระดับของเคล็ดวิชาเทียบฟ้า ขั้นการสรรสร้างนั้นอยู่กับแนวคิดของการสร้างมิติลี้ลับที่มีความมั่นคงหากใครสักคนสามารถสร้างมิติขึ้นได้แปลว่าเขาสามารถจะทำให้พื้นที่ที่เกิดขึ้นมีความมั่นคงได้เช่นกัน จางเซเวียนปล่อยให้รายละเอียดของหนังสือซึมซาบเข้าสู่หัวสมองของเขาจากนั้นก็หลับตาลงช้าๆทั้งห้าขั้นของศาสตร์การปลดปล่อยมิติเทียบฟ้ามีชื่อว่าการบีบอสการทะลุมิติการควบคุมการสรรสร้างและการทำลาย ความคิดแรกของเขาเมื่อได้เห็นหลักการเหล่านี้ก็คือนักปราชญ์โบราณชิวอู่น่าจะเรียงลำดับไว้ผิดพูดกันตามตรงผู้ศึกษาควรจะทำความเข้าใจการทำลายก่อนจะทำความเข้าใจการสรรสร้างไม่ใช่หรือ แต่เมื่อเขาเริ่มเข้าใจสาระสำคัญของการสรรสร้างที่อยู่ในศาสตร์แห่งการปลดปล่อยมิติเทียบฟ้าก็ได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วไม่มีความผิดพลาดอะไร ขั้นตอนการสรรสร้างนั้นให้รายละเอียดของการสร้างมิติโดยจำกัดอยู่แค่การสร้างมิติลี้ลับที่มีขนาดเล็กมากกว่าจะเป็นมิติที่มีความเสถียรแบบทั่วไปอย่างทวีปแห่งประมาจารย์แต่สำหรับการทำลายนั้นเป็นอีกระดับหนึ่งมันเกี่ยวข้องกับการฉีกกระชากมิติเพื่อให้ก้าวไปสู่อิสระที่แท้จริง พูดให้ง่ายขึ้นก็คือนักรบที่ทำความเข้าใจถึงขั้นการทำลายจะไม่เพียงแต่ทะลุมิติได้อย่างอิสระด้วยจิตวิญญาณของพวกเขาแม้แต่ร่างกายก็สามารถทะลุผ่านมิติได้อย่างง่ายดายด้วย มีแต่ผู้ที่เข้าถึงขั้นนั้นถึงจะได้ชื่อว่าเข้าถึงขั้นสุดยอดแห่งมิติมีอิสระและความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง แต่การจะสำเร็จความเข้าใจถึงขั้นการทำลายก็เป็นเรื่องยากมาก แม้แต่นักปราชญ์โบราณชิวอูก็ยังมีความเข้าใจในขั้นการทำลายเพียงบางส่วนเท่านั้นตอนที่เขาทิ้งศาสตร์แห่งการปลดปล่อยมิติเอาไว้โดยเข้าถึงเพียงขั้นการประสบความสำเร็จในภาพรวม โชคดีที่จางเซเวียนไม่ได้ต้องการฝึกฝนถึงขั้นที่ห้าลำพังแค่ขั้นที่สี่ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาพ้นจากสถานการณ์อันยากลำบากนี้แล้ว จางเซเวียนสูดหายใจลึกเขาศึกษารายละเอียดของศาสตร์แห่งการปลดปล่อยมิติเทียบฟ้าขั้นสี่อีกครั้งก่อนจะเริ่มฝึกฝนวรยุทธ์ ฟิววววว พลังงานในร่างกายของเขาเริ่มหมุนเวียนไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ในชั่วพริบตาทั้งทางเดินพลังปราณและพลังปราณของเขาก็ดูจะหายวับไปในมิติลี้ลับทำให้ไม่มีทางที่ใครจะรับรู้ถึงมันได้อีก ผมเข้าใจแล้ว เมื่อรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายจางเซเวียนตาโตเพราะความเข้าใจอย่างล้ำลึกที่ปรากฏขึ้น ถึงจางเซเวียนจะหยุดการฝึกฝนวรยุทธ์ของศาสตร์การปลดปล่อยมิติเทียบฟ้าเมื่อมาถึงขั้นสามแต่ความเข้าใจเรื่องมิติของเขาก็ล้ำลึกขึ้นเรื่อยๆตามระดับวรยุทธ์ที่สูงขึ้น แน่นอนว่าความเข้าใจในกฎเกณฑ์แห่งมิติที่ล้ำลึกขึ้นซึ่งเป็นผลจากการยกระดับวรยุทธ์นั่นมีความแตกต่างจากความเข้าใจที่เขาได้จากการศึกษาศาสตร์แห่งการปลดปล่อยมิติเทียบฟ้าแต่ความรู้ทั้งสองแขนงนี้ก็สามารถเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ ความกระจ่างที่เกิดขึ้นใหม่ในสมองของเขาทำให้เขามีความเข้าใจอย่างชัดเจนและมองทะลุถึงรากฐานของมิติได้อย่างถ่องแท้ มิติที่สมบูรณ์ก็เหมือนกับรังผึ้งที่เชื่อมต่อโครงสร้างของมันเข้าด้วยกันต่อให้มีวัตถุบางอย่างร่วงลงไปบนนั้นโครงสร้างของมันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงมากนักสิ่งนี้คือคุณสมบัติที่ทำให้คนคนหนึ่งเคลื่อนที่ผ่านมิติได้ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือผืนทรายแห่งมิติก็เหมือนกับทรายดูดในธรรมชาติทันทีที่มันจะเชิญหน้ากับพละกำลังจากภายนอกก็จะดึงดูดวัตถุแปลกปลอมนั้นเข้าไปอย่างรวดเร็ว ทำให้มันเคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้ ความเข้าใจอย่างล้ำลึกในธรรมชาติของมิติทำให้จางเซเวียนมองเห็นสภาพที่แท้จริงของผืนทรายแห่งมิติ เหตุผลที่มิติมีความเสถียรก็เพราะมันถูกสร้างขึ้นจากองค์ประกอบเล็กๆที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกันเหมือนกับตอกที่ถูกสานเข้าด้วยกันจนกลายเป็นแผ่นใหญ่ ผืนทรายแห่งมิตินั้นแท้ที่จริงแล้วคือเศษเสี้ยวของมิติที่กระจัดกระจายอย่างไม่เป็นระเบียบซึ่งการจะเดินทางข้ามมันก็เหมือนกับการพยายามเดินลุยน้ำไม่มีพื้นที่ที่แข็งอาจจะให้เหยียบย่ำลงไปได้ ผู้ที่ต้องการข้ามมันจะต้องทำให้ผืนทรายแห่งมิติมีความมั่นคงเสียก่อนถึงจะเดินทางผ่านมันไปได้สำเร็จ ขณะที่จางเซเวียนกำลังทำความเข้าใจศาสตร์แห่งการปลดปล่อยมิติเทียบฟ้าขั้นสามวรูเฉินก็ส่ายหน้าอย่างเคร่งเครียดนายหญิงพวกเรารอคอยอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเลยคนพวกนั้นคงเข้าไปในห้องโถงใหญ่แล้วถ้าพวกมันได้เครื่องรางลำดับแรกไปก็ไม่มีอะไรที่เราจะทำได้อีก แล้วเธอมีความคิดอื่นที่ดีกว่านี้นอกจากการรอคอยหรือหลัวลั่วชิงมองวรูเฉินด้วยสีหน้าเรียบเฉยไม่แสดงความกังวลใจแม้แต่น้อย ถ้ามันจำเป็นจริงๆล่ะก็ทำไมถึงไม่ให้ผมวรูเฉินกัดฟันขณะพยายามจะเสนอแนะ ไม่ดีหรอกนั่นมีแต่จะทำให้ให้ใครๆระแวงและสถานการณ์ก็จะยุ่งยากขึ้นหลัวลั่วชิงส่ายหน้าเลิกกังวลเสียทีแล้วเชื่อมั่นในตัวจางเซเวียนในเมื่อเขาพูดว่าเขามีความคิดแล้วเขาก็จะต้องหาทางจนได้ ให้ผมเชื่อมั่นในตัวเขาวรูเฉินพูดไม่ออกกับความไว้วางใจอย่างสุดตัวของหลัวลั่วชิงเขาแค่เพิ่งเริ่มต้นศึกษาศาสตร์แห่งมิติและหนังสือที่ผมมอบให้เขานั้นส่วนใหญ่ก็เป็นเพียงหลักการพื้นฐานใครจะไปรู้ว่าอีกกี่ปีเขาถึงจะเข้าใจแก่นสารของมิติกว่าจะถึงตอนนั้นมันคงสายไปแล้ว ฟิววาววะ ยังไม่ทันที่วรูเฉินจะพูดจบสายลมแผ่วๆก็โชยผ่านใบหน้าของเขา ลมพัดมีลมพัดมาจากผืนทรายแห่งมิติได้อย่างไรกันวรูเฉินในตาเบิกโพลงด้วยความประหลาดใจ ภายใต้สถานการณ์ปกติต่อให้ใครสักคนพยายามกระพือให้เกิดลมอย่างสุดชีวิตผืนทรายแห่งมิติก็จะไม่ขยับเขยื้อนแต่ทำไมจู่ๆถึงมีสายลมพัดมาจากผืนทรายแห่งมิติได้ คลื่นนนวรูเฉินยังคงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเขารู้สึกว่าพื้นที่รอบตัวสั่นสะท้านอย่างรุนแรงกระแสพลังจิตวิญญาณพุ่งตรงอย่างดุเดือดเข้าใส่ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้า พริบตาต่อมาชายหนุ่มก็ลืมตาขึ้นเขายิ้มน้อยๆแข็งตัว เมื่อสิ้นเสียงตะโกนผืนทรายแห่งมิติที่กระจัดกระจายอยู่ก็แข็งทื่อไปในทันที JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง